คนนี้
ต้น
อายุสามสิบห้าใช่ปะหรือสามหกแล้ว
สามห้า
สามห้า ตอนเจาะเป็นไงเจ็บไหม
อยู่เจาะสองครั้งเลย
ถ้าไม่เจาะสองครั้งแล้วนะ
ก็ตอนแรก ที่คนนึงเขา เจาะ เจาะแล้วทีนี้เขาเหมือนความ
ไม่ได้ไม่ได้น้ำหรอ
ได้แต่ว่ายังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนจะโดนเด็กหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเขาก็ถามถามอีกคนหนึ่งที่มีอายุเขาก็เลยเจาะใหม่อีกที
อ๋อ ผลมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ผลอันนี้คุณหมอเขาแจ้งหรือยังจ๊ะ
ผู้หญิง
โอ้ยแจ้ง โอเคความผิดปกติใหญ่ๆเช่นพวกโครโมโซมเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรก็จะไม่มีนะครับแต่ถามว่าตรงนี้มันบ่งบอกถึงสติปัญญาความรู้ความสามารถความฉลาดอันนี้บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูนะ แล้วก็ต้นทุนที่พ่อแม่ให้มา ที่เท่าไหร่ ความที่เท่าไหร่ครับ แล้วเสร็จตอนนี้เราจะมีลูกอีกไหม ไม่เอาแล้ว ไม่น่าจะหมายความว่าไงหมายความไม่แน่ใจ เป็นท่าก้นนะครับ ผู้หญิงข้างล่าง
มายี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เขามีไฟพอดีมาอย่างเดียวหมอจะเพิ่มอะไรไหมคะ
เอ่อโฟลิกก็ได้ครับ แคลเซียมในคอนจีเอเท่าไหร่สามสิบกว่าแล้วอะ แคลเซียมก็ดีครับพี่ จี เอ เยอะแล้วเนาะ สามสิบสี่สามสิบห้าแล้วมั้ง ครับให้ให้ด้วยครับให้ด้วย ขอบคุณครับ ไม่ได้ชื่อ โอเคเรียบร้อยครับผมกำหนดข้อเดิมเมื่อไหร่จ๊ะ
พฤษภากลางเดือนพฤษภา
ไม่ต้องหรอก
ที่หมอเคยบอกไว้
เคยซาวไปยัง
เคยครั้งหนึ่ง
เขาเขาครั้งแรกที่เราที่เราแต่ไม่ได้ผ่านเราเพราะว่าผ่านหมอผู้หญิง
ครั้งแรกเลย หมอเนี่ย
หมอนี่เหรอเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใบข้างหลัง
หมอเหรอ เอาไปซาวแบบไอ้นั่นมั้ง
ใบแรกเลย
ซาวแบบไม่ได้ลงอ่ะ
แต่มีแต่มีฟิล์มจะมีค่ะ
นี้หมดทั้งหมด
สาวรอบวันบ้างแบบมันมีวันเป็นหรือว่าสาวตอนเล็กก็เลยยังไม่ลงไป
รับสี่วิ
สาววันจันทร์เราไม่มา ค่ะ น่าจะเล็กแล้วเราไม่ลงไป